จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะก็ผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะท่านผู้ชมสำหรับหลักร้อยบนแนวทางใหม่ของเราที่ลงให้ท่านผู้ชมในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วทางเราขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อแนวทางในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดถัดมานี้นะคะทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางใหม่หลักร้อยบนของเราในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะจากสูตรคำนวณนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลัก 10 ครั้งที่ 2 บวกหลัก 10 ครั้งที่ 3 บวก 1 บวก 1 บวก 2 นะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะหลักร้อยบนคือเลข 9 เลข 0 และเลข 2 นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะรางวัลที่ 1 3 ตัวบนออกมาแล้ว 051 นะคะท่านผู้ชม 3 ตัวบนออก 051 เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข 0 นะคะ เลข 0 ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม 3 ตัวบนออกมาแล้ว 051 นะคะ แนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะทางเราขอทำการคำนวณต่อเลยนะคะ การคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะหลักร้อยบนของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลัก 10 ครั้งที่ 2 นะคะท่านผู้ชมเลข 6 6บวก8นะคะ14 14บวก1นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข 5 เลข 6 และเลข 8 นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข 5 เลข 6 และเลข 8 นะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะจะผ่านหรือไม่ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ